อยากได้กี่ผ่านลูก
3ผ่านค่ะ
หมดแล้วคำถาม
งั้นพร้อมกันไปเลย
อยากได้3ผ่านต้องให้หรือยังให้หรือเปล่าพี่
สำหรับลุงโน้ตนะ ผ่าน นี่
ขอบคุณค่ะ
สำหรับป้าสุก็ผ่านเลย
เฮ้ย
2ผ่านก็พอเนาะ พอไหมลูก
เอาจากครูสลาอีกผ่านไหมลูกเอาไหม
เอาค่ะ
พูดขอเลยขอครูสลา
เอาค่ะ ต้องขอนะครู
ขอเลยลูก
ขอหน่อยค่ะ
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 ขออะไรอะลูก
ขอข้าวกินหน่อยค่ะ
โอ้
เฮ้ยทีมงาน อะไรวะปล่อยเด็กหิวข้าว โอ้ยบ้ากันไปใหญ่แล้วรายการดังระดับประเทศ
เห็นไหม
ยังไม่ได้ทานข้าวเหรอลูกกินข้าวยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอลูก
ยัง
ยัง
โอ้
โถ
งั้นเอาไปอีก1ผ่านเนาะเอาไหมครับ
จะเอาพัน
ไม่เอาไม่เอาผ่านแล้วจะเอาอะไรคะ
จะ เอาข้าว ฮะ
ข้าวค่ะ
เอาข้าว
อ้าว
เอาข้าวใช่ไหม
ไม่เอาผ่านจะเอาข้าว
เอาข้าว
ลักษณะจะหิวมาก
งั้นเดี๋ยวครูให้ผ่านก่อนถึงจะได้กินข้าวนะลูกเนาะ โอ้หมดแรงพูดแล้ว ผ่านครับ
โอ้
ค่ะ
ดูดิ
น้องวาเลนไทน์ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ16ค่ะ
16
นะครับ
16ครับ เกิดก็วันที่16อายุก็16
16
อายุเท่ากับวันเกิดเลย
วันเกิดก็16กุมภาซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์ อายุ16แล้วนะฮะ
16อีก
ก็ยังอยู่ในวัยรุ่นนะครับ อ่ะ ในเมื่อน้องวาเลนไทน์ขอข้าว
ครับ
มีหรือเราจะใจดำนะครับ อ่ะทีมงานเอาข้าวไหมน้องวาเลนไทน์นะครับ
เอา ถึงว่า
น่ารักจัง
สามผ่านไม่ต้องการต้องการแค่มาขอข้าว เท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วก็จะกลับแล้ว ทำงานแลกข้าวนะครับผม
หน้าเขานิ่งมากเลยนะหน้าเขานิ่ง
อ่ะอาหารที่ชอบคืออะไรครับลูกอาหารที่ชอบคือ
ชอบกินอะไรลูก
หนูชอบกินไก่ทอดค่ะ
อ๋อไก่ทอดไก่ทอดกินดิบ
ไก่ทอด
ไก่
หรือกินสดครับลูก
สดค่ะ
ถูกปลูกฝังให้กินอาหารสดๆไปกินดิบเนี่ยปวดท้องได้ สดๆถูกหลักอนามัย
น่ารัก
อาหารหวานของหวานชอบอะไรคะ
ชอบน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล นะครับก็
น้ำตาล
อ่ะ
หวาน
ครับผม
ของเปรี้ยวล่ะของเปรี้ยว
พิซซ่าค่ะ
พิซซ่านี่ต้องทิ้งไว้สัก3 วันถึงจะเปรี้ยว นะครับผม
ต้องเปิดกล่องด้วย3 วันเปรี้ยว
สถานที่ท่องเที่ยวที่น้องวาเลนไทน์อยากไปที่ไหนฮะ
เซเว่นค่ะ
เซเว่น นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่ะ พอแล้วสำหรับเบรกนี้นะฮะ